สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในโลกกว้างใหญ่ของอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยข้อมูลและวัตกรรม บางครั้งเส้นแบ่งระหว่างแรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบก็พร่าเลือน เพิ่งมีประสบการณ์สดๆร้อนๆที่ผ่านมา เนื่องจากว่าต้องการหารายได้เพิ่ม จึงสมัครเป็นดีไซเนอร์ on POD ของเว็บต่างประเทศที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ทางเว็บบอกต้องโหลด 5 ดีไซน์ แล้ว 3 วันทำการจะเปิดผลงานโฆษณา จะแจ้งให้ทราบว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับผลงานนั้น ถ้าลูกค้าซื้อ product ที่มีดีไซน์ของเราก็จะได้รับคอมมิชชั่น เราดีใจกับการรับรีบโหลดดีไซน์ครบไปแล้ว 5 ดีไซน์แล้วรอทางเว็บอนุมัติ พอถึงเวลากำหนดทางเว็บแจ้งมาว่า Account ของเราถูกลบทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว โดยอ้างว่าดีไซน์ของเราละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่น เราโต้กลับว่าดีไซน์ของฉัน ฉันวาดกับมือฉันเองระบายสีด้วยตัวฉันเอง ฉันคิดด้วยสมองของฉันเอง ไม่ได้เลียนแบบใคร ทางเว็บไม่โต้ตอบเงียบหายไปเลย ต่อมาก็สมัครใหม่อีกเว็บหนึ่งต่างประเทศเหมือนกัน แต่เป็นเครือข่ายของเว็บเดิม ซึ่งเรามารู้ในภายหลัง ถ้ารู้ตั้งแต่แรกก็จะไม่สมัครให้เสียเวลา เว็บใหม่บอกว่าให้โหลด 10 ดีไซน์ แล้วครบ 3 วันจะแจ้งมาเหมือนเดิม Account ถูกลบไปอีก และให้เหตุผลเดิมว่าละเมิดลิขสิทธิ์ เราบอกว่าละเมิดอย่างไร ไหนแจ้งมาเซจะได้อยากจะรู้เหมือนกันว่าดีไซน์ที่ฉันออกแบบนั้นจากความคิดของฉันเอง จากมือของฉันเอง จะไปละเมิดใคร ทางเว็บแจ้งบอกว่าถ้าต้องการให้ปลดล็อกต้องใช้เวลาทั้งหมด 15 วัน โดยจะต้องส่งเอกสารคือ Copy Passport และ Copy เลขที่บัญชี ถามว่า 3 วันแรกยังเจอกับแบบนี้ ลบ Account ของดีไซเนอร์มือใหม่แบบไม่มีเหตุผล แล้วใครจะยังกล้าที่จะส่งเอกสารสำคัญของตัวเราไปให้อีก มีเพื่อนๆในวงการดีไซเนอร์มือใหม่ พูดประโยคเดียวกันว่า ไอ้สองเว็บนี้มันถูกร้องเรียนมากมาย เรื่องแบบเดียวกัน คือชอบลบบัญชีของนักดีไซเนอร์มือใหม่ มันหลอกให้สมัคร แล้วก็ขโมยผลงานของดีไซเนอร์มือใหม่ไป พอผ่านไป2 อาทิตย์ ดีไซน์ของดีไซเนอร์มือใหม่นั้น จะถูกปริ้นใน product ของบริษัทมัน ในไม่ช้า ผู้คนที่มีฝีมือต่างๆ ก็จะทยอยออกมา คิดดูว่าเราถูกทำลายความหวังอย่างต่อเนื่องถึง2 ครั้งในเวลา1 อาทิตย์ ทั้งเสียใจและตกใจ แต่เราไม่ย่อท้อเริ่มต้นใหม่ ได้สมัครที่เว็บต่างประเทศอีกเช่นกัน แต่ครั้งนี้สมัครในฐานะเป็นทั้งดีไซเนอร์และเป็น partner ของเว็บ โดยครั้งแรกเว็บบอกว่าจะต้องโหลด 10 ดีไซน์รอ 3 วัน ถ้าอนุมัติก็จะได้โฆษณาผลงานออกมา ไปอยู่ในบน POD ของเว็บ โดยทางเว็บจะมีทีมคัดกรองผลงานของทุกๆดีไซเนอร์ โดยใช้เวลาครั้งละ 3 วัน ถ้าผ่านไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใครจะได้รับการโฆษณาและเผยแพร่ทันที และจะได้รับอีเมลตอบ ว่าได้เป็นดีไซเนอร์และเป็น partner ของเว็บ และบอกว่า ขอให้รักษาคุณภาพของผลงาน และสร้างเอกลักษณ์ให้กับตนเอง แน่นอน เพราะครั้งนี้ทุกดีไซน์ของเรามีชื่อของเรากำกับลงไปในทุกรูปภาพที่เราได้วาดเองกับมือเอง ดูซิว่าจะมาอ้างว่าละเมิดลิขสิทธิ์ของใครอีกไหม ดีใจพอถึงครบกำหนด ทางเว็บก็แจ้งมาว่า ตอบตกลงว่าเราได้เป็น partner กับทางเว็บเรียบร้อยแล้ว และให้สร้างผลงานต่อไป คนเราทุกคน เมื่อ ถึงจุด เริ่มต้น ชีวิตก็มีความหวังใหม่ ทั้งหมดได้แรงบันดาลใจมาจากผู้พันแซนเดอร์เจ้าของไก่ KFC โดยหนึ่งตัวเราเองก็มีอายุมากแล้ว พอๆกับผู้พันแซนเดอร์เจ้าของไก่ KFC ซึ่งตอนนั้น ที่ท่านประสบความสำเร็จได้ก็เมื่ออายุ 65 หลังเกษียณงานจากราชการทหาร แต่ผู้พันยังคงมุ่งมั่นทำตามความฝัน และสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างมหัศจรรย์ เมื่อตอนอายุมากแล้ว ระหว่างทางตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 60 กว่า ของผู้พันแซนเดอร์ ผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน ใครๆก็ดูถูกว่าอายุมากแล้ว ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง เริ่มแรก ผู้พันแซนเดอร์ก็นำเสนอไก่ทอดของเขา แต่ถูกทางร้านอาหารมากกว่าพันล้าน ปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้พันเลยเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ สร้างแฟรนไชส์ขึ้นมาเองเลย จนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ที่มีสาขาไปทั่วโลกมากกว่า 300,000 สาขา แต่กว่าที่ผู้พันจะ ค้นคิดสูตรไก่ทอดได้อย่างลงตัว และไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ ใช้เวลา 9 ปีจึงประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เราล้อมรอบด้าน 2. ผู้พันแซนเดอร์เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก ไม่ล้มเลิกเป้าหมายและความฝันที่ต้อง ที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ ตลอดชีวิตของผู้พันผจญกับความยากลำบาก แต่ไม่เคยท้อ ไม่เคยเปลี่ยนเป้าหมาย ทั้งๆที่ชีวิตเปลี่ยนมาหลายอาชีพ สู้มาตลอดชีวิต แต่ สิ่งหนึ่งที่ผู้พันมีตั้งแต่เด็กก็คือฝีมือในการทำอาหารที่อร่อย จับตัวได้ยาก อีกทั้งตอนเด็กๆผู้พันแซนเดอร์เรียนหนังสือยังไม่จบต้องออกกลางคัน เนื่องจากปัญหาการเงิน ตราบใดที่หัวใจของคนเรา ยังมีความฝันไม่ย่อท้อ จนสุดท้ายผู้พัน พบตัวเองว่า เมื่อตอนอายุ 65 ปี ทำไก่ทอดสูตรที่อร่อยไม่มีใครเลียนแบบได้ จนเป็นไก่ทอด KFC โด่งดังไปทั่วโลกมาทุกวันนี้ 3. จากประวัติของผู้พันแซนเดอร์ บ่งบอกว่าการศึกษาและอายุไม่ใช่อุปสรรคของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ขอเพียงไม่ล้มเลิกความฝันของตนเอง ทุกคนที่กว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ย่อมต้องผ่าน ความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน เปรียบเหมือนกับต้องค้นหาประตูความสำเร็จ จนกว่าจะเป็นประตูความสำเร็จของแต่ละคน ต้องไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ยิ่งล้มเหลวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกที แต่สายตาของคนภายนอกที่เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น จะมองว่าเป็นคนจับจดทำอะไรไม่สำเร็จ แต่บุคคลเหล่านั้นลืมย้อนมองไปที่ตัวเองว่า ตัวเองมีอะไรที่ประสบความสำเร็จบ้าง ผู้พันแซนเดอร์ไม่สนใจ เสียงนกเสียงกาเหล่านั้น ที่ว่าอายุมากแล้ว แก่แล้วจะดิ้นรนทำไปทำไม ทั้งๆที่เมื่อตอนหนุ่มยังทำไม่สำเร็จเลย และแก่แล้วจะทำสำเร็จได้หรือ ถ้าเป็นคนบางคน เจอคำพูดแบบนี้บั่นทอนจิตใจ อาจจะล้มเลิกไปเลยก็ได้ แต่ผู้พันแซนเดอร์ยังคงมุ่งมั่น สุดท้ายประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก มากกว่าที่ผู้ พูดดูถูกเสียอีก 4. จากความมุ่งมั่นของผู้พันแซนเดอร์ทำให้มีทรัพย์สินมากกว่าแสนแสนล้าน แค่ในเมืองไทย มูลค่าในตลาดมากกว่า 31,200 ล้าน ขณะที่คนที่ดูถูกผู้พันตายไปอย่างเงียบๆ ใช้ชีวิตเดิมๆ ไม่ได้สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับโลกมนุษย์เลย 5. บทเรียนชีวิตของผู้พันแซนเดอร์เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆ คนสู้ชีวิต จนประสบความสำเร็จมากจนนับไม่ถ้วน เพราะเส้นทางของคนที่จะประสบความสำเร็จ 1. ต้องมีเป้าหมายความฝันอย่างชัดเจน 2. ไม่ล้มเลิกความฝัน จนกว่าจะทำสำเร็จ 3. ต้องอดทนและมุ่งมั่น 4. ไม่สนใจพายุลมปากของมนุษย์ toxic 5. การศึกษาไม่ได้วัดความสำเร็จของคน 6. ไม่กลัวความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า 7. กล้าที่จะก้าวเดินต่อไป 8. กล้าที่จะพัฒนาตนเองตลอดเวลา หลักการของคนประสบความสำเร็จจะไม่กล่าวโทษความล้มเหลว แต่กลับใช้เป็นพลังขับเคลื่อน ทำให้แข็งแกร่งและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต คุณเคยมีประสบการณ์คล้ายกันบ้างไหม และมีวิธีรองรับมือกับมันอย่างไร สวัสดีค่ะ